โอเคก็ ครับสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับในวันนี้ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะปั่นมากๆเลยนะครับผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงด้วยนะครับผมก็คือช่วง summer อะไรที่หาเว็บเติมเกมที่ถูกไวเติมได้ 24 ชั่วโมงเพชรไม่แดงต้องนี่เลยนะครับ Thephub เข้าเว็บในลิงก์คำอธิบายมานะครับผมกดเลือก Free Fire เลือกใส่ UID ที่เราต้องการจะเติมนะครับผมเลือกแพ็คแล้วก็เช็ค UID กดยืนยันขึ้นสำเร็จปุ๊บเพชรเข้าปั๊บเติมคุ้มต้องเทพฮับเว็บอยู่ในคำอธิบายเลยมัน
ลิงก์
2-3 วันที่ผ่านมานะครับ Free Fire Garena เพจหลัก Official เนี่ยได้มีการโพสต์ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมนี่1วันที่ผ่านมานะครับผมก็คือจะเป็นใครยังไม่ได้จับจองสักลาวาบ้างเตรียมพบเจอกับสักลาวาไม้อะไรแบบนี้นะครับผมโพสต์แรกไม่เป็นไรนะครับถือว่าปั่นก็เป็นเจ้าตัว ทุงทุงทุงซาฮูรานั่นเองนะครับผมโพสต์แรกก็เป็นโพสต์นี้ไม่เป็นไรถือว่าปั่นนะครับผมแล้วก็มีโพสต์ถัดไปมาอีกนะครับผมอย่าให้มีครั้งที่2นะครับผมก็จะมีเจ้าตัวเงาไอ้ทุงทุงทุงเนี่ยมาอีกนะครับผมแล้วพอมีครั้งที่2แล้วครั้งที่3นี้ไม่ควรนะครับผมมาอีกแล้วครับ3โพสต์ติดสำหรับทุงทุงทุงนะครับผมก็ confirm แล้วว่ามันจะมาเกี่ยวกับ Free Fire โดยตรงอย่างแน่นอนนะครับผมก็คือจะเป็นเจ้าตัวชุดนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นของจริงนะครับบอกเลยว่าไม่ได้ตัดต่อนะครับผมสังเกตชื่อชุดด้วยนะเป็นทุงทุงทุงเลยนั่นเองชุดนี้ก็เป็นชุดเซ็ตนะครับผมไม่สามารถแยกได้นะครับผมมองหน้ามันแล้วก็ขำนะครับผมสามารถใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงด้วยนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะมาในวันที่13นะครับผม13นี้หรือว่า13มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการ login แล้วก็รับเจ้าตัวชุดนี้ไปได้เลยแบบฟรีนะครับผมไม่ต้องเสีย diamond นั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากตัวชุดแล้วเนี่ยยังมีเจ้าตัวแผ่นเสียงด้วยนะครับผมแผ่นเสียงมันก็จะพูดประมาณว่าทุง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 ซาฮูราแล้วก็เทคโนโลยีอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็น คือต้องใช้คู่กับเขาจริงๆนะครับผมชุดนี้นั่นเองนะก็เป็นวันที่ 13ถึง19 นะครับผม login แล้วก็รับไปได้เลยทั้งชุดแล้วก็แผ่นเสียงทุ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 งซาฮูรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ ถัดไปนะครับผมถ้าใครเข้าโซนตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นเจ้าตัวน้องสีเหลืองๆนะครับผมเจ้านั้นก็คือน้องไหนหลงนั่นเองนะครับผมตัวนั้นก็คือจะมาเป็นกิจกรรมแล้วนั่นเองเนาะก็จะมีเป็น ของกิจกรรมสายฟรีก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้รวบรวมคอลเลกชันนะครับผมก็จะสามารถแลกได้นี้ตามนี้เลยนะครับผมก็จะเป็น เล่นแล้วก็รับโทเค็นนะครับผมตั้งแต่วันที่ 13 นะครับผมถึงวันที่ 15 นั่นเองก็คือมันจะได้เพิ่มจากเจ้าตัวตัวนี้นั่นเองนะครับผมคืออันนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าทำไมโทเค็นนับแล้วเนี่ย มันไม่ครบนะครับผมมันได้น้อยนั่นเองก็คือในวันที่ 13 ถึง 15 เนี่ยก็จะมีการ เล่นแล้วก็รับโทเค็นด้วยนั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวรอรับโทเค็นเพิ่มกันได้เลยสำหรับกิจกรรม Free Fire X ไหนหลงนะครับผมก็จะมีโทเค็นมาเพิ่มอีกในวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกจากของฟรีแล้วนะครับผมก็ยังมีของที่เป็นของเติมด้วยนะครับผมสำหรับ Free Fire X ไหนหลงนั่นเองนะครับผมก็จะมีเป็นพวกที่ผมได้ กดใจไว้นะครับผมก็จะมีเป็น Ice Wall นะครับ Ice Wall ก็เป็นของรางวัลย่อยนะครับผมไม่ใช่ของรางวัลใหญ่นะแล้วก็จะมีเป็นท่านะครับนี้ท่า Free Fire X ไหนหลงเลยนะครับผมตรงแถบรูปก็จะเป็นแบบว่าชื่อของไหนหลงด้วยนั่นเองเป็นของ collab นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นเจ้าตัวชุดตัวนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กระเป๋าเมื่อกี้ด้วยนั่นเองนะครับนี่ตัวชุดก็สามารถใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเลยนะครับผมตัวกิจกรรมนี้นะครับผมสำหรับ Free Fire ไหนหลงสายเติมนะครับผมก็จะมาตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 27 มิถุนายนเลยนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็มาเป็นโทเค็นรังผึ้งอีกแล้วนะครับผมนี่โทเค็นรังผึ้งเลยนั่นเองน่าจะเข้าได้พร้อมกันทุกคนนะครับผมแล้วก็ จะสามารถใช้โทเค็นกลางได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็พิเศษเฉพาะครั้งแรกลดไปเลย 33% นะครับผมใครจะเติมรอก็เทพพับลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับผมไปเติมกันได้เติมปุ๊บเข้าปั๊บไวถูกแน่นอนนะครับบอกเลยเพชรไม่แดงการันตีนะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัวหมัดนะครับผมก็น่าจะเป็นวันที่ 13 เนาะสำหรับคนที่ไม่ถึง Prime Level 7นะครับผมใครที่ Prime Level 7 ตอนนี้ก็สามารถเข้ามาจัดได้แล้วนั่นเองนะครับผมใครยังไม่ใช่ Prime Level 7 ก็รอวันที่ 13 ถึงวันที่ 12 กรกฎาคมนั่นเองนะครับผมนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองจัดกันหน่อยดีกว่าไหนๆก็ได้ Prime Level 7 แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะ ดวงดีหรือเปล่านะครับผมจัดไปอะ ว้าว อันแรกออกแล้วนะครับผมกดครั้งแรกก็ออกเลยนะครับผมโทเค็นตัวนี้นะ แล้วก็จัดไปอีกหูยการันตีการันตีแบบเป็นร้อยเลยเนี่ย ไหนลองดูซิว่าเราจะเหมาหรือเปล่านะครับผม 126 โทเค็นบวกอีก 9 นะครับผมเอ้ย126 diamond นะครับบวกอีก 9 โทเค็นมาโอ้โห เป็นไง เป็นไงผมบอกเลยว่าหมดไม่เยอะนะครับผมตัวนี้นะ ได้เป็น Ice Wall มาด้วยนะครับผมแล้วก็แบบได้เป็นของใหม่เป็นหมัดด้วยนั่นเองนะครับผมมา การันตีอีก 135 ครั้งเลยนะครับผมถ้าคือไม่ถึงรอบที่การันตีก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมไม่เกลือนั่นเองนะฮะไหนดูซิโอ้โห105เอาแล้วครับผม เอาแล้วครับโทเค็นสุดท้าย 95 แล้ว ไม่เอาไม่เกลือ ไม่เอาไม่เกลือ ไม่เอาไม่เกลือโอ้โห75แล้วฮะ โอ้โห65 55 45 โอเค นะครับผมก็ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะครับผมใช้ได้นะสำหรับหมัดตัวใหม่เจ้าตัวหมัด Tiger King นั่นเองนะครับผมนี่ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูหน่อยดีกว่านะครับผมหลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นนะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ยังไม่ถึง Prime Level 7นะครับผมก็ไม่สามารถจัดได้นั่นเองนะครับ นี่เป็นไง นี่อย่างเฟี้ยวนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมอันนี้ที่ผมให้ดูตอนต้น stream ไปนะครับผมเอ้ยต้น stream อะไรผม stream บ่อยจนเบลอหมดแล้ว ต้นคลิปนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ นี่อันนี้คือแบบ เราได้ใส่แล้วนะครับผมถ้าใครยังทำไม่เป็นนะครับผมกดที่ตรงนี้เลยนะครับ collection แล้วก็เลือกที่แพ็คตัวนี้นะครับผมจะเป็นแพ็คที่เราเนี่ย ยังไม่ได้เปิดนะครับผมก็สามารถเอามาใส่หน้าโปรไฟล์ได้นะครับผมก็จะอยู่ตรง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับค้างโอ้โหกดเข้าแต่งตัวทีไรค้างทุกทีครับก็จะเป็นอยู่ในตัวนี้เลยนะครับผมเป็นแพ็คที่ผมได้ดองไว้นั่นเองบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดระดับตำนานนะครับผม 7 ชุดนะครับแล้วก็มีเป็นพวก Free Fire นะครับผม X Demon Slayer นะครับอันนี้ไม่ได้เปิดเพราะว่าไม่อยากเปิดนะไม่ได้ใส่แน่นอนเลย แล้วก็มีเป็นพวกสักลาวานะครับผมชุด EVO ต่างๆนะครับผมก็มีดองไว้แบบเยอะมากๆเลยเพิ่งได้อวดนะครับผมก็จะใส่ไว้หน้าโปรไฟล์ได้แล้วนะครับผมแล้วก็มีหมวก F นะครับผมมีโน่นมีนี่มีนั่นอีก 368 ชุดนั่นเองนะครับดองไว้ประมาณนี้เลยนี่ลาวานะครับผมแล้วก็ สักทองนะครับผมหน้ากากไฟก็มีแต่หน้ากากไฟอยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอแล้วนะครับผมก็เป็นชุดนี้ชุดบอนซี่นะครับผมหน้ากากไฟนะครับหน้าโจ๊กเกอร์ก็มีนะครับโอ้โหสายดองจริงๆนะครับผมเนี่ยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของคลิปนี้เนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายกรูมา